ดิวอริสราคลอดลูกชาย น้องไซรัส รับวันแม่ปีนี้ เจ้าตัวเผยรับรู้ถึงคำว่าแม่ ขอแสดงความยินดีสำหรับนางร้ายสุดแซ่บดิวอริสรา ที่ได้ให้กำเนิดน้องไซรัสลูกชายคนแรกของเจ้าตัว และสามีนักธุรกิจเซบาสเตียนลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเช้าวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดีทำเอาเจ้าตัวปลื้มปริ่มสุดๆที่ได้รับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง และเป็นคุณแม่เองอย่างเต็มตัวแล้ว โดยดิวได้โพสต์แจ้งข่าวการคลอดลูกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นว่า สุขสันต์วันแม่ สิบสอง สิงหาคม สิ่งที่พูดคิดรู้สึกในทุกๆวันทุกๆปีเสมอมาคือ ดิวรักม้านะ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าปีอื่นๆ ในปีนี้คือการที่ปีนี้ของดิว ดิวได้รับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง และหลังจากวันนี้ดิวได้เป็นคุณแม่เองแล้วเป็นอย่างเต็มตัว Welcome to the world my baby boy Silas เบบีน้อยลืมตาดูโลกแล้วครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆดารา นักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณแม่คนใหม่กันอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้ทางด้าน ไอ จี Story ของเซบาสเตียน สามีของดิวอริสรา ก็ได้โพสต์ภาพห้องพักฟื้น ที่เตรียมต้อนรับทั้งภรรยาและลูกชายหลังคลอด โดยถูกตกแต่งออกมาให้น่ารักและอบอุ่นแบบสุดๆ งานนี้เพื่อนๆและแฟนๆ อยากจะเห็นหน้าของน้องไซรัสแอสตาลีกันแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ